คำนี้มีที่มากับครูมืดครับ วันนี้เสนอคำว่าคาเฟ่
แน่ ไปคล้องมาลัยมาเลยหยกหยกเลย
นักร้องใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> แหล่งความบันเทิงนะ
แหล่งความบันเทิงนั่นคือความหมายของคนไทยแต่จริงๆแล้วคำว่าคาเฟ่
ครับ มาจาก
มาจากภาษาฝรั่งเศสซึ่งแปลว่ากาแฟ
ออกเสียงคล้ายๆกันนะคาเฟ่คาเฟ่
อ่า มันเนี่ยหมายว่าคุณพูดฝรั่งเศสไม่ถูกแล้ว
เราพูดไงฮะ
คาเฟ่
คาเฟ่
ฝรั่งเศสมันต้องเนาะนี่น้องอ่า
คาเฟ่ กระบองตรีบุ
อ่านี่นะครับคำว่า คาเฟ่แปลว่ากาแฟ
ครับ ครับ
ซึ่งหมายถึงร้านกาแฟ ซึ่งในยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นร้านกาแฟขายกาแฟ ซึ่งมีเครื่องดื่มเป็นแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเกิดในอังกฤษก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆเฉยๆไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ครับเป็นร้านกาแฟเฉยๆ
คาเฟ่ อ๋อ นะครับแต่คาเฟ่ในบ้านเราเนี่ยโอ้ครบวงจรเลยนะครู
ครับ ครับ
นักร้องก็มีตลกก็ได้ดูได้หัวเราะกัน
แต่ที่ของเมืองนอกนั้นเขาอาจจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ว่านักร้องแบบอลังการอย่างของเราเขาอาจจะมีแค่เป็นนักร้องแบบโฟกซองดีดกีตาร์ตัวเดียวเล่นกีตาร์ตัวเดียวอะไรอย่างทำนองนี้ไม่มีโชว์ตลกไม่มีเกมโชว์ไม่มีมายากล
ครับ เยอะๆนะคะ อ๋อ นะครับ เรา
ไม่มีอะไรอย่างนี้มา
ไม่มีฟิลิปปินส์ตัวเล็กๆมากระโดดตีลังกากันโชว์กายกรรมไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีครับโดยไม่มีคาบาเล่ไม่มีอะไรมาโชว์ด้วยครับในเมืองไทยเราหมายถึงคาเฟ่แบบเป็นใหญ่โตมากร้านอาหารซึ่งใหญ่โตแล้วเปิดเฉพาะกลางคืนในเมืองไทย
เออ นะครับผมเอาละครับนี่คือที่มาของคำว่าคาเฟ่ครับ
นะครับ